คุยกันวันเสาร์ช่วง Cooking Club
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่วง Cooking Club วันนี้นะคะ เราจะมาลองทำเมนูสุขภาพอย่างอาหารมังสวิรัติกันค่ะ วันนี้ก็เลยมาที่ร้านสปาฟู้ดนะคะ สาขาสลิมโบ rca ค่ะ วันนี้นะคะ ให้คุณนิตินัยรติชนผู้จัดการร้านนะคะ มาสอนแจง และคุณผู้ชมทำเมนูสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเรียกคุณเอกนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้จะสอนแจงและคุณผู้ชมทำเมนูอะไรเอ่ย
จะเป็นข้าวมันส้มตำไก่ย่างครับ
ค่ะสำหรับ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีซีอิ๊วขาว
ค่ะ
น้ำมะขาม
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
อ่า
กระเทียมพริก
ค่ะ
แล้วก็ถั่วบด แล้วก็น้ำมะนาวครับ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของอันนี้ล่ะคะ
ส่วนของวัตถุดิบก็จะเป็น มะละกอแล้วก็แครอทแล้วก็มะเขือสีดาไก่สปาครับ
ค่ะ ซึ่งเป็น
ไก่สปา
โปรตีนที่ทำจากถั่วเหลือง
ทำมาจากโปรตีนถั่วเหลืองครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้น้ำตาล
แล้วก็เกลือ
เกลือ
น้ำตาลแล้วก็เนยที่ทำมาจากเนยทานตะวัน
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ
และระหว่างนี้เราก็จะ สามารถทำ
ค่ะทำในส่วนอื่นก่อน
ข้าวมันนะครับในส่วนของข้าวมันนะครับเราก็
ค่ะ หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมกับเมนูข้าวมันส้มตำไก่ย่างค่ะ อาหารแซ่บๆสไตล์มังสวิรัติค่ะสำหรับวันนี้แจงต้องขอขอบคุณคุณเอกมากนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะลองทำดูนะคะ ไปดูที่ในเว็บไซต์ของเราได้ค่ะ bangkokvoice.com เสาร์หน้าแจงจะพาไปชมการทำเมนูเด็ดๆอะไรต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ